สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันกับแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบเก้า นั่นเองเนาะก็อยู่ในเรื่องชีวิตมีคุณค่าเหมือนเดิมนะคะ โอเคเรามาต่อกับแบบฝึกหัดกันเลย และข้อแรกสำหรับหน้านี้นะคะก็คืออันนี้เขาทำเขาบอกว่านักเรียนคิดว่าสัตว์ต่อไปนี้มีข้อดีหรือประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ ให้เราหาข้อดีหรือว่าประโยชน์ของสัตว์ต่อไปนี้มี ห้า ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกก็คือตุ๊กแก ตัวที่สองคือคางคก ตัวที่สามคือไส้เดือน ตัวที่สี่คืองู ตัวที่ห้าคือหนอนนั่นเองนะคะโอเค เราไปดูข้อดีของตุ๊กแกกันก่อนเลยนะคะสำหรับตุ๊กแกนะคะ ข้อดีก็คือเขาจะกินแมลงใช่ไหมคะ ดังนั้นเขาก็จะมีข้อดีประมาณว่าช่วยจับแมลงนะคะ ช่วยจับแมลง อ่า บางทีเขาก็อาจจะพวกช่วยจับพวกศัตรูพืชด้วยก็ได้นะคะ ศัตรูพืช อ่า โอเค ต่อมาคางคกคางคกเขาเป็นไงคะ เป็นเหมือนกบใช่ไหม แต่ว่าตัวจะผิวหนังจะเป็นตะปุ่มตะป่ำใช่ไหมคะ คางคกเนี่ยเขามีประโยชน์อย่างไร เขาก็ช่วยจับแมลงเช่นเดียวกันนะคะ ช่วยจับแมลง ไม่ใช่แมลงธรรมดา เพราะว่าส่วนมากเขาจะออกมากินแมลงเม่าใช่ไหมคะ เวลาฝนตกเนาะ อ่า โอเค ต่อมาไส้เดือน ไส้เดือนนะคะเคยได้ยินไหมคะว่าแบบที่ตรงไหนมีไส้เดือนที่ตรงนั้นดินจะดีนั่นแหละนะคะ ไส้เดือนเขาก็จะช่วยพรวนดินนะคะ ก็จะทำให้ข้อดีของเขานะก็คือการทำให้ดิน อ่ะ ดิน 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 ดินอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะ เพราะว่าอึของไส้เดือนเนี่ยเขาแบบว่ามีประโยชน์กับดินมากนะคะ เขาเลยนำมาผสมกับดินในการเพาะปลูกอะไรต่างๆนานานั่นเอง ต่อมางูงูนะคะ อาจจะดูไม่มีประโยชน์อะไรแต่จริงๆแล้วเขามีประโยชน์นะ เขาจะช่วยควบคุมนะคะ ควบคุม ควบคุมอะไร ควบคุมปริมาณศัตรูพืชนะคะ ศัตรูพืชที่งูสามารถควบคุมได้ก็อาจจะเป็นพวกหนูนาอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่างูกินหนูนาเนาะ หนูนาเขาจะมากัดทำลายต้นข้าวใช่ไหมคะ พอมีงูมันก็จะมีปริมาณหนูนาที่น้อยลงนะคะ เป็นการควบคุมปริมาณไม่ให้มันเยอะขึ้น เขาก็จะไม่มาทำลายต้นข้าวนั่นเอง ต่อมาหนอนนะคะ หนอนเนี่ย ตอนที่เป็นหนอนอาจจะยังไม่มีประโยชน์อะไรมากมายนะคะ แต่พอเขากลายเป็นผีเสื้อใช่ไหม อ่า หนอน เมื่อกลายเป็นผีเสื้อค่ะ เมื่อ กลายเป็นผีเสื้อคือตอนที่เขาชักใยหุ้มตัวแล้วเขาก็ออกมากลายเป็นผีเสื้อ เป็นยังไง เขาก็จะช่วยนะคะช่วยในการผสมเกสรดอกไม้นั่นเองนะคะ ช่วยในการผสมเกสรดอกไม้ อ่ะ โอเค เพราะว่าเวลาที่ผีเสื้อใช่ไหมคะไปจับบนเกสรดอกไม้เนี่ยนะคะเท้าเขาก็จะติดละอองเกสรมาพอบินไปจับอีกดอกนึงละอองนั้นก็จะไปผสมพันธุ์กันกลายเป็นผลออกมานั่นเองนะคะโอเคต่อมาข้อที่แปดนะคะข้อที่แปดเขาให้เราอ่านเพลงเด็กร้องเล่นเพลงตุ๊กแกนะคะอ่านเพลงร้องอ่านเพลงตุ๊กแกนะคะแล้วก็ตอบคำถามนั่นเองอ่ะเรามาอ่านเพลงตุ๊กแกกันอ่ะเพลงตุ๊กแกอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะอ่านดูเนาะ โอเคเพลงตุ๊กแกนะคะเขาร้องว่าตุ๊กแกอยู่ในโพรงไม้อยู่ในบ้านของใครร้องดังไปทั่วเด็กๆเจ้าไม่ต้องกลัวเด็กๆเจ้าไม่ต้องกลัวตุ๊กแกมันยั่วให้งูเขียวออกมาแล้วก็ตุ๊กแกตุ๊กแกนะคะ แล้วทีนี้อ่านเสร็จแล้วเราก็มาตอบคำถามกันคำถามมีอยู่ว่า นอกจากในโพรงไม้หรือในบ้านแล้วนักเรียนเคยเห็นตุ๊กแกที่ไหนบ้างนะคะนอกจากในโพรงไม้ใช่ไหมหรือในบ้านแล้ว นักเรียนเนี่ยเคยเห็นตุ๊กแกที่ไหนมาบ้างนะคะ อ่ะยกเว้นในบ้านกับในโพรงไม้นอกนั้นตอบได้หมดเลยนะคะอาจจะตอบว่าเป็น ในห้องน้ำก็ได้นะคะโอโย ใน ห้องน้ำ อ่ะห้องน้ำก็ได้ ในโรงเรียนก็ได้นะคะโรงเรียนโรงพยาบาลสถานีตำรวจอะไรก็ได้นะคะ ในโรงพยาบาลหรืออาจจะเป็นห้องเรียนก็ได้นะคะ ส่วนมากในโรงพยาบาลอาจจะไม่มีหรอกนะเพราะว่ามันเป็นแบบสถานที่ที่มันจะค่อนข้างอนามัยแล้วก็มีความปลอดภัยสะอาดเอี่ยมอ่องนะคะไม่ค่อยจะมีตุ๊กแกกันหรอกเนาะ หรือว่าน้องๆเคยเห็นที่ไหนก็ลองตอบได้เลยนะคะต่อมาอันที่สองเขาบอกว่าทำไมเด็กๆจึงกลัวตุ๊กแกอ่ะทำไมเด็กๆจึงกลัวตุ๊กแกนะคะ จากเพลงก็คือมันร้องเขาบอกว่าอยู่ในบ้านของใครร้องดังไปทั่วเด็กๆเจ้าไม่ต้องกลัวแปลว่าสาเหตุที่เด็กๆกลัวตุ๊กแกก็เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าตุ๊กแกนะคะเพราะว่า ตุ๊กแก ร้องเสียงดังนั่นเองนะคะร้อง เสียงดัง มาร้องตุ๊กแกตุ๊กแกใช่ไหมคะเด็กบางคนเขาก็จะกลัวเนาะ ต่อมานะคะข้อที่สามตุ๊กแกมันยั่วให้งูเขียวออกมานักเรียนมีความคิดอย่างไรกับประโยคนี้ ตุ๊กแกมันยั่วให้งูเขียวออกมานักเรียนมีความคิดอย่างไรกับประโยคนี้ จากที่เราอ่านมานะคะเราก็เอามาเอามาตอบเลยว่าไอ้คำว่าตุ๊กแกมันยั่วให้งูเขียวออกมาเนี่ยนะคะมันเป็นการ เป็นการร้องเรียกนั่นเองนะคะเป็นการร้อง เรียก เรียกเพื่ออะไรเรียกให้งูเขียวเนี่ยนะคะออกมาช่วยเพราะท้องอืดนั่นเองเนาะงูเขียว มาช่วย เพราะ เพราะใครท้องอืดเพราะ ตุ๊กแก ตุ๊กแก ท้องอืดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือสำหรับหน้าที่ สี่สิบเก้า นั่นเองเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ข้อดีข้อเสียแล้วก็ตอบคำถามเพลงตุ๊กแกที่เราอ่านไปนั่นเอง ไว้เจอกันใหม่หน้าที่ ห้าสิบ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย